สวัสดีครับท่านสมาชิก สวนทุเรียนมือใหม่เช้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดู ดินหมักด้วยนะครับแล้วก็ทุเรียนที่ ดูแลรักษาในช่วง ฤดูหนาว เมื่อเช้านี้นะครับผมเพิ่ง ราดสารฮิวมิกนะครับราดสารฮิวมิก ผสมกับน้ำหมักปลานะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ที่ราดลงไปนี้นะครับสภาพของทุเรียนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับดินปุ๋ยหมักนะครับที่ผมได้หมักไว้ผมลองเอามาโรยหมักขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบค่าดินดูนะครับ ผมเห็นว่าเอ๊ะทำไมมัน ดูใบมัน ค่อนข้างไหม้นะครับไหม้เลยมันเค็มจัดนะครับ มันเป็น ขี้ไก่นะครับเนี่ย ที่เป็นขี้ไก่ใส่เยอะไปนิดนึงนะครับ ดูค่าดินก็อยู่ประมาณที่ ห้านะครับอยู่ประมาณที่ห้า ครับประมาณนี้ทำเล่นๆครับ ผสมผสานกับ เอาผักมาปลูกนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัด ก็ทำการทดลองดินด้วยนะครับแล้วก็วัดค่าดินด้วยนะครับ ประมาณนี้ ว่า ดินที่ ใช้สำหรับในการปลูกทุเรียนนะครับ แล้วลองเอามาผสมกับดิน แล้วก็มาโรยไว้ที่ผักนะครับพืชอ่อนๆแบบนี้นะครับดู ดูค่อนข้างที่จะเค็มนะครับค่อนข้างที่จะเค็มพอสมควรแต่ค่าดินอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า แต่ว่า อาจจะไม่เหมาะกับกับผักนะครับ แต่เหมาะสำหรับทุเรียนนะครับดินปุ๋ยหมัก มีทุเรียนที่ ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ อายุหนึ่งปี เดี๋ยวผมจะลองวัดค่าดินดูนะครับหลังจากที่รดน้ำ ราดน้ำหมักปลาแล้วก็ ฮิวมิก ที่มีส่วนผสมของธาตุโพแทสเซียมนะครับ ดูที่ว่า มันจะโอเคไหม พวกปุ๋ยนะครับปุ๋ยส่วนมากนี้ผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ที่เป็นฟางแดงๆนี้ผมราดด้วยเมทาเล็กซิลนะครับเพื่อกันเชื้อรา แล้วก็เปิดหน้าประมาณนี้นะครับ หลังจากที่รดน้ำเสร็จนะครับมันก็จะเป็น ดูเหมือนกับฟางกำลังจะจะเน่าประมาณนั้นนะครับ แต่ก็รักษา เชื้อรานะครับ อยู่บ่อยๆนะครับ ค่านี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับ ค่าดินอยู่ที่ ห้าจุดห้า ค่าดินอยู่ที่ ห้าจุดห้า ก็พอได้นะครับ นะครับ ก็พอได้ แต่ถ้าดีที่สุดจะต้องเป็น หก นะครับ ถึง หกจุดห้า นะครับ ก็ดูสภาพใบก็ ยังใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เขียว ดีแล้วก็มียอดแตกพอสมควรนะครับ บังเอิญว่าใบใบยังไม่โอเคนะครับ ดินต้องปรับปรุงดินนะครับ ในเรื่องของ ทุเรียนใบเล็กนะครับ ออกมาถือว่าใบเล็ก เพราะว่าดินนี้ผม ผมเพิ่งเอามาเทนะครับ เป็นดินดินดินมันปูนะครับ ซึ่งอาจจะ ขาดธาตุอาหารนะครับ บังเอิญว่าพอเทแล้วมันก็ไหลลงมานะครับ ก็ปล่อยแล้วก็อาศัย ดินปุ๋ยหมักหรือขี้แพะมาโรยเอานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำท่วมครับ บริเวณนี้จะเป็นน้ำท่วมนะครับ นี่ก็เตรียม เตรียมเตรียมเตรียมโคก เพื่อที่จะปลูกทุเรียนอีกนะครับ น่าจะประมาณปลายเดือน นี่ที่ปุ๋ยหมักที่ผมได้ทำไว้นะครับ ประมาณนี้แป๊บนึง นะครับ ผมรดน้ำแล้วก็คุมคุมพวกนี้นะครับ แต่ก็มีต้นต้น ต้น หญ้าหรืออะไรนะครับมันเกิดนะครับ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับเนี่ยก็ถ้าคุมอย่างนี้นะครับความชื้นของดินก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดินดู นะครับ เข็มวิ่งแล้วครับ ไม่แน่ใจตัวนี้เป็นขี้แพะครับ ขี้แพะที่ผสมคลุกเคล้าเข้ากับดินนะครับนี่เป็นเดือนที่สองเข้าเดือนที่สองสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็น ครบสองเดือนพอดีนะครับ ดินดีมากนะครับเนี่ย โอ้เยี่ยมเลยนะครับอยู่ที่หกครับ เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาสนใจในเรื่องของดินปุ๋ยหมักนะครับ ประมาณนี้อยู่ที่หกพอดีครับเนี่ย เหมาะสำหรับการปลูกทุเรียนมากนะครับดิน แต่ต้องขยัน ในการที่จะปรับ ดินคลุกเคล้าดินนะครับทุกสัปดาห์แล้วก็รดน้ำนะครับ เช็ค ดิน ดูว่ามันแห้งหรือไม่นะครับมันมีความชื้นหรือไม่นะครับเนี่ย ก็อยู่ที่หกนะครับ ถือว่าดินนี้เหมาะมากนะครับสำหรับในการปลูกทุเรียนนะครับ เป็นการหมักหมักขี้แพะนะครับถ้าไม่มีขี้แพะก็จะเป็นขี้วัวก็ได้นะครับ ผมใส่ตัวนี้ผมใส่หนึ่งถุงปุ๋ยนะครับกับดินประมาณนี้ก็ หมักไว้ หกนิดหน่อยครับ หกจุดสอง นะครับ ดิน ครบสองเดือนนะครับแล้วก็เชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ หายมันก็จะตายไปนะครับแต่ตัวนี้ผมหมัก โดโลไมต์ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะปรับสภาพดินไปในตัวนะครับ ก็ค่าอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ก็ฝากให้เพื่อนสมาชิกลอง เอ่อ หมักดูนะครับ ถุงประมาณนี้ครับ สามสิบบาทนี่นะผมใส่ถุงแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้หมักครับ ก็ใส่แค่ถุงเดียวนะครับใส่ถุงเดียว ก็น่าจะเพียงพอที่เหลือก็ค่อยมาเสริมเติมโคกทีหลังเอานะครับ ถ้าใส่เยอะก็กลัวว่ามันจะ มันจะไปทางด่างนะครับนี่ก็เกือบจะถึง ยังไม่ถึงเจ็ดนะครับแค่ หกจุดห้า พอดีครับดินขนาดนี้พอดีนะครับสำหรับในการปลูกทุเรียนครับ ก็ฝาก ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับตัวนี้ก็ ทำฉากบัง ในช่วงบ่ายสองโมงนะครับแดดจ้า ก็บังแสงสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวผมจะลองปลูกในช่วงฤดูหนาวดูนะครับว่า ปลูกทุเรียนฤดูหนาว มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรคอยติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ